คือตัวเลขนักท่องเที่ยวที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ถือว่าอาจจะในช่วงที่ก่อนโอมิครอนที่จะระบาดกันณขณะนี้เนี่ยตัวเลขคืออย่างบอกว่าเป็นอันดับ2รองจากกรุงเทพมหานครแต่ว่าจนถึงสถานการณ์ณขณะนี้คุณภานุวัฒน์ครับมีรายงานบ้างไหมครับว่าตัวเลขลดน้อยลงมากน้อยแค่ไหนในช่วงของปีใหม่มาจนถึงขณะนี้ครับคุณภา
ค่ะ
คือสถิติที่เราจับตามองมาคือช่วงปลายปีที่แล้วคือพฤศจิกาธันวา
นุวัฒน์ครับ ฮะ
กาญจนบุรีมีคนเข้ามาเนี่ยเฉียด 800,000 คนต่อเดือน นะฮะจนกระทั่งเข้ามกราเนี่ยฮะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าผลที่มันกระทบ
ครับ อือฮึ
แน่ๆคือเราว่าตลาดเราหายไปประมาณราวครึ่งหนึ่งนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้เองนะฮะซึ่งเราก็ประเมินจากผู้ประกอบการที่รับการ
ฮะ
booking การจองแล้วก็มีการ cancel ยกเลิกนะฮะก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะมีการลดน้อยถอยลงแต่วันนี้ณวินาทีนี้กลับกระเตื้องขึ้นฮะ
ครับ
กลับกระเตื้องขึ้นเพราะว่า
ฮะ
มีข่าวเชิงบวกเรื่องของโอไมครอนที่ใน2เดือนนี้จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น นะฮะ
ครับ
ซึ่งแล้วก็อัตราการติดเชื้อในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยวันนี้เรายังไต่ที่30นะฮะซึ่งมันมีเพิ่มจากเดิมเนี่ย จากสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ที่เราปล่อยก่อนที่จะประกาศมาตรการเนี่ยอยู่ราวๆแค่ 5-6 คนเท่านั้นเองแล้วก็อัตราการป่วยจนเข้าโรงพยาบาลก็ยังน้อยมากนะฮะ
ครับ อืม
ปัจจัยเชิงบวกเหล่านี้แล้วมันทำให้ส่งผลต่อมันมีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งที่ต้องการที่พัก long stay work from home เพราะกรุงเทพเนี่ยเขามีการติดเชื้อเยอะมันเป็นการ
ครับ
ไหลเวียนของนักท่องเที่ยวที่มีความกลัวในเมืองใหญ่ๆ กำลังหาที่พักที่มันต้องอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารกรุงเทพได้สะดวกไปกลับได้สะดวกภายในวันเดียวกาญจนบุรีได้โอกาสนั้นอยู่ฮะแล้วผมเชื่อว่านี่แหละคือตำแหน่งการตลาดอีกอันหนึ่งที่เราต้องมองหาความต้องการของตลาดกลุ่มนี้คือตลาด
อืมฮะ ครับ อา
long stay work from home แล้วก็เรียนออนไลน์นะฮะ
อืมฮะครับดร.กิรดาฮะ พอภาคเอกชนบอกแล้วตัวเลขเริ่มกลับมาแล้วหลังจากที่คนภาวะพะวงอยู่เอ๊ะตกลงแรงไม่แรงสำหรับโอมิครอนแต่วันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะจบลงเพราะว่าอาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นภายในอีกไม่ช้าเนี่ยนะครับตัวเลขเริ่มกลับมาเสน่ห์ของกาญจนบุรีเราเห็นภาพธรรมชาติมากมายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับการล่องแพการเป็น
ค่ะท่านค่ะ
โฮมสเตย์ต่างๆให้พักผ่อนพอผู้ประกอบการเอกชนบอกว่าเริ่มกลับมาอย่างเงี้ยทิศทางต่อไปเราสนับสนุนเราเร่งผลักดันด้านไหนต่อฮะท่านท่องเที่ยวจังหวัดครับ ครับ
นะคะเราเร่งผลักดันในเรื่องของการนักท่องเที่ยวนะคะว่า
ฮะ
หนึ่งผู้ประกอบการในจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะเราต้อง ได้รับชาพลัสนะคะชาหรือชาพลัสหรือว่า Thailand Stop COVID จากของกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะตอนนี้เรากำลังจัดตั้งเครือข่ายผู้ประกอบการทุกพื้นที่ทุกอำเภอนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นท่องเที่ยวหลักนะคะเพื่อสร้างความร่วมมือศึกษาสำรวจในการพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะไปยัง
อืม ครับ
ทุกอำเภอ นะคะเพื่อกระจายไปสู่ความมั่นใจในเรื่องของนักท่องเที่ยวในเรื่องของชาและชาพัดค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังวางแผนปูพรมในการสร้างความมั่นใจให้มากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฮะณขณะนี้ตัวเลขของผู้ประกอบการที่ขอชา
ก็
plus หรือว่าได้ชา plus ไปแล้วหรือว่าชาไปแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนฮะที่กาญจนบุรีครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดครับ
ตอนนี้นะคะในสถานที่ได้ชาพัดไปแล้วนะชาไปแล้วแล้วก็เกือบ261แห่งแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเกินกึ่งหนึ่งของสถานประกอบการที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านคะค่ะ
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้คณะกรรมการ ขับเคลื่อนนะคะจะออกให้บริการตามอำเภอต่างๆทั้ง13อำเภอของจังหวัดกาญเพื่อเร่งระดมให้ทุกสถานประกอบการให้ได้ชาพัดแล้วก็ Thailand Stop COVID ให้เร็วภายในอาทิตย์นี้ค่ะท่านคะค่ะ
ครับ